นะฮะก็จะเป็นแว่นตาที่มีคุณสมบัติ 3 ประการ
ค่ะ
นะครับ คุณภาพสูงมากคืออันดับที่1เนี่ยมีเลนส์ที่เป็นเลนส์ขนาด hydrolyze คือเลนส์ชัน
อา
แล้วข้อที่2เนี่ยเป็นเลนส์ที่เป็น hydrophobic ก็คือว่าเขาจะกันน้ำไม่เกาะน้ำไม่เกาะฝุ่น
ค่ะ
hydrophobic ข้อที่ 3 คือ anti reflection
ค่ะ
คือเราสามารถใส่แว่นตาปุ๊บแสงจะลดนำการสะท้อนได้ทำให้รู้สึกใส่สบายตามาก
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยคุณภาพขนาดนี้ราคาถูกมากๆเลยแค่ 690
ค่ะ ราคาคือถูกสุดๆเลยนะคะสำหรับการ
ถูกมาก ของดีมาก
ของในห้างแล้วราคาถูกขนาดนี้ถือว่า
ใช่ครับ
เยี่ยมมากเลยนะคะ
ดีมากแล้วก็พร้อมกล่องเลยนะครับอันนี้จะพร้อมกล่อง
อามีแพ็กเกจใส่ให้ด้วยนะคะ
กล่องหนังด้วยนะครับ
ใช่กล่องหนังอย่างดีเลยนะคะ
หนังยังดีเลยนะครับสวยมากแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
มาเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีหมวกนะฮะอันนี้เป็นหมวกลายพรางนะครับอันนี้ขายแบบถูกกันเองมาก190
ค่ะ
บาท
190 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็หมวกโอเยนะฮะหมวกโอเยเนี่ย นี่นะฮะหมวกโอเยไทยแลนด์นะครับ
ค่ะ
เราต้องสร้างความเป็นไทยให้ต่างชาติเขารู้สึกอยากจะเที่ยวบ้านเรา
ใช่ค่ะ
โอเยไทยแลนด์
ค่ะ
นะครับผมเชิญนะครับ ขอบคุณมากครับผม thank you thank you เจอกันนะครับเพื่อนๆครับ
ขอบคุณ ค่ะ